สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel KyoYOLO นะฮะสำหรับวันนี้ครับ คุยโม้ข่าวกับ KyoYOLO เนี่ย เราก็จะมาพูดถึง quest ใหม่กันนั่นเองนะฮะ โดยที่มีคุณชวนจาก Temple Storm ครับ เขาได้ไปพูดคุยกับคุณไมค์ดอนเอสนะฮะ ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกี่ยวกับระบบ quest ใน Journey to Un'Goro นั่นเองนะฮะ อย่างแรกฮะ คุณไมค์ฮะ เขาได้บอกมาว่าในหัวข้อของ Journey to Un'Goro นะฮะว่า Journey to Un'Goro เนี่ยจะมี card ที่เอามาใช้เล่นร่วมกันกับ Deathrate Minion เนี่ยอย่างน้อยใบหนึ่งแน่นอน แสดงว่า Journey to Un'Goro นะฮะจะเพิ่มความสามารถหรืออาอาจจะมี minion หลายตัวที่มี Deathrate Minion นั่นแสดงว่า N'Zoth ฮะอาจจะกลับมานั่นเอง N'Zoth อาจจะมาได้ความแข็งแกร่งเนี่ยเพิ่มพูนแน่นอนนะฮะต่อมาฮะ Adapt เนี่ยเราจะเห็น Adapt เนี่ยได้มากกว่า Battle Cry ไหมเขาหมายถึงว่า Adapt เนี่ยอาจจะเอาไปใส่ใน Deathrate ได้ไหมใน Deathrate อาจจะ Adapt ได้ไหม เขาก็บอกว่ามีมีมีความเป็นไปได้ครับที่เอาเอาไปใส่ใน Deathrate เราก็ต้องมาดูกันว่า เมื่อตายเนี่ยมันจะ Adapt ไปเพื่ออะไรอ่าเราก็ต้องมาดูกันฮะมันอาจจะมีอะไรที่เขายังไม่เปิดเผยอ่าต่อมาก็มี spell ฮะสำหรับ Adapt ที่มีความคล้ายคลึงกับ Discover อันนี้เราตรงคงต้องรอดูกันว่าเขาหมายถึงอะไร ต่อมาฮะ Elemental นะฮะ เผ่าใหม่ที่ถูกเพิ่มขึ้นมาถือถูก card บางใบเนี่ยถูกเปลี่ยนให้ไปอยู่ในเผ่า Elemental นะ ก็จะมีความสำคัญ แล้วก็มีความเจ๋งมาก แต่เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยนะฮะ แสดงว่ามันเจ๋ง มันเจ๋งพอสมควรเลยทีเดียว อ่า ต่อมาฮะ quest ระบบ quest นะฮะสุดจุดสุดยอดที่เราจะมาพูดถึงกัน <laughs> จุดสุดยอด ทุยโอเค ต่อมาฮะจุดเอ่อ quest เนี่ย มันจะทำให้เกมเนี่ย ตกไปอยู่ในทางด้านของ late game มากขึ้น เพราะทุกคนเนี่ย เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยก็พยายามจะทำ quest กันมากยิ่งขึ้นนะฮะ แต่ผมก็คิดว่าบางคนอ่ะ เขาก็อาจจะไม่สนใจ quest เลยก็ได้ เหมือนเราเล่น เอ็ม โอ อาร์ พี จี อ่ะ บางคนก็จะแบบ เอ้ย ไปตีมอน เก็บเวลอย่างเดียว quest quest แต่ไม่ทำ quest เนี่ยทำเฉพาะ quest เนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมว่าอันนี้ก็น่าจะมีเหมือนกัน เขาคิดว่าอ่า quest เนี่ยจะทำให้เกมดู late ลง แล้วก็อ่ามันเป็นหนทางหนทางหนึ่งที่ทำให้อ่าเกมเนี่ยมันดูช้าลงนั่นเอง ต่อมาฮะ อ่า quest เนี่ยจะต้องไปใช้อยู่ในช่องเดียวกันกับ Secret นั่นหมายถึงว่า อ่าถ้าเกิดคุณมีอ่า quest ใช้งานอยู่ สามารถลง Secret ได้เพิ่มอีกแค่สี่อัน ครับผม ผมมาขยายความตรงนี้ก่อน คือปกติเนี่ย Secret เนี่ยมันจะมาอยู่บนหัวเราเนี่ยปึ๊บเป็นต้นคริสต์มาสเนี่ยได้แค่ห้าอัน สูงสุดห้าอัน เขาบอกว่า quest เนี่ยมันจะไปอยู่ในช่องเดียวกับ Secret นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดมันมี quest เด้งมาอยู่หนึ่งอัน ถ้าเกิดอ่าเราจะสร้างต้นคริสต์มาสต้นต้นคริสต์มาส Secret เนี่ยเราก็จะมี Secret ได้แค่สี่อันเท่านั้น เพราะฉะนั้น อ่าการใช้งานเนี่ยเราก็ต้องต้องดูการใช้งานกันต่อไป แต่มันอาจจะเป็นในหนึ่งที่ว่า อย่าง Secret Hunter อย่างเงี้ยฮะเขามี Secret เยอะแล้วเขาสามารถใส่ขึ้นมารัวๆเป็นต้นคริสต์มาสได้เลยเนี่ย มันอาจจะเป็นการ nerf อ้อมๆก็ได้ทำให้ Secret Hunter เนี่ยใช้ Secret ได้พร้อมไม่ได้พร้อมกันห้าใบนะฮะ ก็ถือว่าก็ต้องดูกันต่อไปเมื่อเอาไปใช้งานจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไง ต่อมาครับ อ่า quest quest หนึ่งเกมต่อแต่ละเกม ในแต่ละเกมผู้เล่นเนี่ยสามารถ ใช้ card quest เนี่ยได้แค่หนึ่งใบ อ่า นั่นหมายความว่า คุณไม่สามารถแบบ เออผม ผม rogue ผม ผม priest ผมขโมย card อุ้ย ขโมยได้ card quest ของฝ่ายตรงข้ามมา ผมใช้ ไม่ได้ คุณสามารถใช้ quest เนี่ยได้ใบเดียว คุณใช้ quest ไปแล้ว คุณขโมยมาได้ card quest คุณใช้อีก คุณใช้ไม่ได้ มันจะกลายเป็น dead card ทันที อ่า เพราะฉะนั้น อ่า ไม่ต้องห่วงว่า quest ที่ได้มอนที่ได้ minion เก่งๆเนี่ยจะไปอยู่ของฝ่ายตรงข้ามแน่นอน เพราะเขาสามารถใช้ quest ได้ครั้งเดียวนะฮะ ต่อมาฮะ อ่า quest เนี่ยมันสามารถ trig ออกมาได้ใน อ่าฝ่ายของฝ่ายตรงข้าม อ่าอันในกรณีนี้อย่างเช่น อ่า อย่างเช่น อ่า Freezing Trap ของ Hunter เมื่อฝ่ายตรงข้ามตีมาปุ๊บ ปึ้ง อ่า Secret ก็จะทำงานแล้วก็เด้งขึ้นมือถูกไหมฮะ อันนี้เขาก็พูดพูดอย่างนี้เหมือนกัน มันสามารถ trig ในฝ่ายตรงข้าม ไม่เฉพาะอย่างเช่น card Priest เนี่ย ที่เขาเสนอออกมาตอนแรกเนี่ยคือเป็นเราลง minion Deathrage เจ็ดตัวถูกไหมเราอันนี้คือหมายถึงฝั่งเรา แต่นี้เขาพยายามบอกว่ามันสามารถ trig ในฝั่งตรงข้ามได้เหมือนกัน นั่นหมายถึง มันอาจจะมี card ที่แบบเมื่อคู่ต่อสู้โจมตีนับหนึ่ง นับสองอะไรอย่างนี้ เมื่อคู่ต่อสู้ใช้งานการเวทนับหนึ่งอาจจะมี card แบบนี้ออกมาก็ได้นะฮะ ซึ่งเขาก็ยังไม่ประกาศออกมา อ่า ต่อมาฮะ เขาบอกว่าอ่า card quest เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทายกับผู้เล่นมาก ตั้งแต่เขาทำ การทำงานออกมาเนี่ย คือแบบเขาบอกว่าขนาด Jade เนี่ยมันยังไม่น่าตื่นเต้นเท่า card quest เลย อ่า พูดง่ายๆเลย เขาบอกว่าเขาคิดว่า ใน turn แรก เอ่อ quest เนี่ย ผู้เล่นเนี่ยจะต้องใช้ quest ตั้งแต่ turn แรกกันแน่นอน พยายาม mulligan หา quest ตั้งแต่ turn แรกแน่นอน เพราะว่าเขาคิดว่าด้วยจากอันแรกฮะที่เขาคิดว่าเป็นเกมยาว เพราะฉะนั้นเขาผู้เล่นเนี่ยก็ต้องพยายามหา card quest เพื่อทำ quest ให้สำเร็จนั่นเอง อ่าต่อมาฮะ card design เนี่ยจะ อ่าคล้ายๆกับ Old God ฮะ แต่ว่ามี card เก้าใบ กับ สิบแปด โทเค็น อ่า เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องรอดูประกาศต่อไปนะครับว่าเป็นยังไง ต่อมาเป็นเรื่อง arena อันนี้ผมขอข้ามไปละกัน โอเค ต่อมาเป็น game design ฮะ เอ่อไมค์เขาบอกว่าเราเนี่ยจะได้เห็น เอ่อมอนพลังโจมตีสูงที่อยู่ใน drop หนึ่งเนี่ยน้อยลง ซึ่งมันเป็นข้อดีมาก คุณคิดดู drop หนึ่งได้พลังโจมตีสองอ่าอย่างเช่น อะไรอ่ะ Abusive Sergeant อย่างเงี้ย อ่า drop หนึ่งได้หนึ่งสอง เพิ่มพลังโจมตีสองให้ minion ฝั่งเราเนี่ยมันโกง พลังโจมตีสอง แถมเพิ่มพลังโจมตีให้ minion ฝั่งเราอีก โอ้โหสือ trade drop สอง drop สามของฝ่ายตรงข้ามได้แบบชิวๆเนี่ยมันโกง เขาก็เลยบอกว่าเราจะได้เห็นน้อยลงแสดงว่าแพ็กนี้นะฮะ อ่า อาจจะเป็นการ nerf aggro แบบอ้อมๆ อืม ต่อมาฮะ เขาบอกว่า เราไม่อยากจะ เอ่อเราไม่ต้องการที่จะ nerf การ์ดใหม่ๆเนี่ยเร็วเกินไป เพราะว่าอ่ามันเนี่ยจะต้องมีการวิวัฒนาการ deck เอง แล้วต้องไปคิดค้น deck อะไรขึ้นมาเอง พวกเราพวกอ่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องแบบเปิดรับมัน แล้วก็ อ่าพยายามพัฒนา deck นะครับ ไม่ใช่ว่า เออไอ้การ์ดเนี่ยแม่งโกง nerf หน่อย nerf หน่อย nerf หน่อย แล้วเราจะ nerf ให้เขาบอกว่าเราเราไม่อยาก nerf เร็วแบบ Small Time Buccaneer ฮะอ่าประมาณนี้ เออจากบทสัมภาษณ์ของคุณไม้นะที่เขาได้ออกมาเนี่ย ทำให้เห็นว่าระบบ quest นะฮะ มันอาเป็นตัวชูโรงในแพ็กนี้เลยระบบ quest ซึ่งอย่างที่เราได้ดูคลิปวิดีโอโปรโมทกันไปฮะว่า ทำไม อ่าเราถึงต้องไปปากปล่องภูเขาไฟอันโกโร ก็เพราะว่าเรามี quest ที่จะให้ทำนะฮะมันเป็นตัวชูโรงจริงๆ quest นะฮะ โอเค Journey to Un'Goro ฮะ ตอนนี้สามารถเปิด Pre-order ได้แล้วนะฮะ ได้ที่ facebook dot com slash kyoyolo นะฮะ ได้ ห้าสิบ แพ็ค ได้หลัง card อันโกโรด้วยในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทครับ ได้ยินไม่ผิดฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ห้าสิบ แพ็ค บวกกับหลัง card อันโกโรด้วย facebook dot com slash kyoyolo ฮะ ลิงก์ที่ด้านล่างเลยหรือเข้าไป Facebook search ว่า KyoYOLO ก็ได้เหมือนกัน อ่า โอเค สำหรับวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะ ชอบใจนะฮะ คลิปนี้นะฮะ กดไลค์ฮะ แล้วก็อยากติดตามผมกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็จะมีการเล่าข่าว มีอาจจะมี deck เจ๋งๆ มาพัฒนาที่ผมไปคิดมาเนี่ยเอามาโชว์กันว่ามันเป็นยังไง นะฮะสำหรับวันนี้ครับ KyoYOLO ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม